โคตรแอคอะครับน้องๆ ก็ตอนนี้นะครับก็อยู่กับ Roblox นะครับ เป็น map N นะครับ ก็ ลิงก์ map ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็จะมาเริ่มกันเลยไอ้พวกมาเลย มูแต่ว่ามันโคตรกระตุกเลยวะ มาดิดีผมเปิดก่อนเลยผมเก่ง เฮ้ย ชิบหายแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เรียบร้อย ชิบหายแล้ว ผมก็รู้ว่าโอ้แม่งอันติ ชิบหายแล้ว กูก็ลืมดู เอ้า เฮ้ย ไม่โดน ไว้
เดี๋ยวมึงเจอยองโยเซฟ
ไม่กลัว easy ว่ะ
เอาได้ เก่งเท่าเก่ง
ゴールドエクスペリエンスレクイエム。
เท่าพบเอ้ยคุณเท่าพบครับ คุณมาหนึ่งหนึ่งกับผมเด็กครับคุณเท่าพบครับ
เดี๋ยวมึงเจอพลังใบ
มาสิ
お前が見ているものは確かに真実。
เอาชิบหายแล้ว
あんたは果たして
มันไม่บัฟให้กูเลย
滅びずにいられるのか。お前が見ているものは確かに真実だ。あんたは果たして滅びずにいられるのかな。
สกิลเลยวะ โอ้แม่ง
あんたは果たして滅びずにいられるのかな。
กินชาแป๊บ
お前が見ているものは確かに真実。
สัตว์กดกินไม่เป็น
あんたは果たして滅びずにいられるのかな。
あんたは果たして滅びずにいられるのかな。
ผมบอกแล้วว่าคุณเกมพลิกแน่
ไม่หรอก
自分の部品をつける。もっと何かあんたは果たして滅びずにいられるのか。あんたは果たしてお前が見ているのは決してない。確かに真実だ。
นี่นี่โคตรตึง ตึงตึง
向かうことはない。
ตึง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 
真実に到達することは。
ชิบหายแล้วมันมีเพลงด้วยกูจะติดลิขสิทธิ์ป่ะนี่ ผมบอกแล้วคุณไม่มีทางไปถึงความจริงหรอก
โก้
พลังใบมันสุดยอดครับ อ้าวนี่ไงไอ้ไก่มาแล้ว
あんたは果たして滅びずにいられるのか。お前が
มาแล้ว
確かに真実だ。
แรงนะเนี่ย
あんたは果たして滅びずにいられる。真実に到達することは。あんたは果たして滅びずにいられるのか。真実に到達することは決して。お前はどこへも
เหี้ย มันกว่านะ
向かうことはない。特に真実に到達することは。
โคตรเท่
เฮ้ยได้แค่นี้หรอ
あんたは果たして
เดี๋ยวมันตายก่อนยังไม่สนุกเลย
滅びずにいられるのか。あんたは果たして滅びずにいられるのか。
เอาตายเฉย
อ่อนให้อ่อนให้
อย่าอ่อนเซ่
เอาได้รอบนี้มีอ่อนเยอะตายแน่นอน
<laughs> กลัวจังเลย ไอ้สัตว์
あんたは
เอ้ย
滅びずにいられるのか。
เหี้ยเป็นคอมโบเดียวแตก
あんたは果たして滅びずにいられるのか。あんたは果たして滅びずにいられるのか。
ได้แค่นี้เหรอ
อ้าว
お前が見ているもの、確かに真実だ。無駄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 。
ชิบหายแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เคี้ยแม่งเคาน์เตอร์ไม่ได้ โอ้โหอะไรวะ
お前が見ているのは確かに真実。
เฮ้ย เอ้า ทำไมกูโดนขัดอยู่คนเดียว
真実に到達する。あんたは果たして
อ้าว
滅びずにいられるのか。
ทำไมดาเมจแรงต้องเจอเครื่องบิน
จัด
真実に到達することは決してない。お前はどこへも向かうことはない。特に真実に到達することは。
มันแดงไม่จริงเหรอ
あんたは果たして
อุ้ยเฮียแม่งแรงชิบหาย
実際に起こる真実に到達。実際に起こる真実に到達することは決してない。お前はどこへも
คุณพลาดแล้ว โอ้โห
向かうことはない。あんたは果たして滅びずにいられるのか。
อุ้ยเร็วจังเลย
แม่งรู้ แม่งรู้ แม่งรู้ไอ้เหี้ยแม่งรู้ กูบอกกูแพ้
โอ้สภาพเครื่องบินอันแจกยังไม่ดูเลย
あんたは果たして
ผู้เก่ง
滅びずにいられるのかな。
จบบ่
自分の部品を
หิวเลือดแป๊บ
もっと何かが生まれそうだ。
ลองมั้ง
あんたは果たして滅びずにいられるのかな。あんたは果たして滅びずにいられるのかな。あんたは果たして滅びずにいられるのかな。
ชิบหายแล้ว
お前が見ているのは確かに真実。
ดีนะไม่ตาย
あんたは果たして滅びずにいられるのか。
เหี้ยโคตรตึงอ่ะโคตรตึงอ่ะ
自分の部品を作る。もっと何かが生まれそうだ。
ชิบหายแล้วกูกดผิด skill
なんてこった。
あんたは果たして滅びずにいられるのかな。自分の部品を突き
แค่ไปเดียวจอดเลยว่าจะหิวโอ้ย
เฮ้ยชนะเหรอเขา
อะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นออกละ
ไม่ดี
โอเคพออัดคลิปแล้วแม่งกระตุกขึ้นเลย ก็นี่คือแมปที่สองนะครับเป็นแมปที่ พอ พอปิดปรับปรุงปุ๊บแม่งปรับปรุงยาวชีพหายรอเป็นสองสามเดือนเลยได้เล่น ได้เล่นทีก็ต้องเอาให้คุ้มเลยนะครับก็รีบๆเล่นนะครับน่าจะลงวันเสาร์นี่แหละ เดี๋ยวผมขอหาโจทาโร่แป๊บจะมาฆ่าจิกินละ โคตรตึงอะ แบบนี้ภาพมันสวยมากนะแต่ว่าแบบ ปรับเยอะไม่ได้เดี๋ยวแม่งแหลก เฮ้ยออกดิบักดีโอ Sticky finger What สมแล้วที่เป็นแบบนี้ โอ้กูบอกว่ามันโอ้
เอ้า
เอากูเป็นคนตีมึงนี่หว่า
กูบอกว่า
Star Platinum
ตัวเหี้ยเลย
ตัวเฮียอะไรเนี่ย
คุณจี
อย่ามาบังโอ้ไอ้ภูแม่งบัง เออมาแล้ว
โอ้มาดิมาดิ
โอ้
มาดิมาดิมาดิมาตรงนี้ดิ มามาชี้หน้า
ผมบอกเลยว่าเกมนี้หยุดเวลาได้เท่มากนะครับ
ชี้หน้ากัน
กูมีว่าชาชินะนี่ไง
หนึ่ง โอ้
ผมเปิดก่อนเลย
ยังไม่ชิมอยู่
แล้วไง อู้
เดี๋ยวมันตกบักทำไมวะ โอ้ย
ชิบหาย แล้วมันดีกว่าแบบเอ็นที่ว่ามันหยุดเวลาได้ไง กดผิดอีกกู
ยอด โอ้ย อืม
ก็พูดไปครับ โอ้โหแล้วต่อยอากาศ
ห่วย
เฮ้เฮ้เฮ้
ผิดบ่อย ต้องตี
อุ้ยแม่งไม่โดนอีก ชิ
เผาตายเลย
ชิบหายละ no
โอ้ย
เกือบตาย ชิบหายแล้ว เรียบร้อยโดนปิดฉาก เยอะเลยเลยจะเสีย อาโบกุส
อะไรเนี่ย
ไม่รู้แต่คลิปเห็นเต็มๆเลย ไต่แบบระยะประชิด นี่คือนามบัตรตรงครับ I.M.L โอ้โหโคตรเท่ แม่งเขียน I.M.L ไอ้สัส เหยียบศพแม่ง
มาดิ
ดีต่อแบบอ้อน แค่ตาเดียวนะ ตายตายตาย เอ้า ไอ้นี่เหลี่ยม เอาแล้วแม่งเอาออกไง
เอา เนี่ยเกมไม่ได้เปลี่ยน
อะไรครับเน็ตเดียวกันครับผมเปิดเน็ตให้คุณ ชิบหาย อุตส่าห์ว้ามาอย่างดี No
ดูดิสภาพ
เฮ้ย
โอ้
โอ้ no โอ้ไม่ปิดฉากเลย โอ้โหแม่งดีเลยด้วย ไม่เป็นไรครับ
ไม่มาแกะแกะที่ดังก่อน
โอ้ยเนาะ
เป็น
ดูทรงแล้วแม่งรอซาวาดูโด
เนี่ย เหี้ย
เปิดก่อนได้เปรียบ
คนตีนเหี้ยพวก เปิดหลังหัวละหัวเราะดังกว่า
หัวทีหลังดังกว่าหรอกไอ้เหี้ย
เอ้า เออมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
青ざめたな。貧弱貧弱。
อย่าแอคครับไม่ชอบ ชิบหาย วาร์ปหนี
ชิบหายละไปละไม่อยู่ละ รอดีดี วิ่งหนีอย่างเมามันนะครับจังหวะนี้
เขาเรียกหนีหางจุกตูด
อะไรผมยังมุดท่ออยู่เลยคนนี้
โอ้ย กับบอดี้ไอ้ไก่ โอ้โหดูแม่งดิ โอ้กูแดดตกอีกโอ้ย ลงมาดิเฮ้ย สวารุโด
ชิบหายละ
ชิบหายอันติไม่โดน
裁くのは俺のスタンドだ。青ざめたな。
เฮ้ยเอากันไปเด็ก
貧弱貧弱。
ชิบหาย
ความอยู่ อย่าว่านี้ดิ
ทีมึงละทีมึงละ รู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 
หายหมด
裁くのは俺のスタンドだ。
โอ้คนมันเต็มเต็ม โอ้ย
เฮ้ยไม่โดนไอ้เหี้ยโอ้โด ไอ้เหี้ยโดนรูรูรูเดียวเดียว อย่าแอคครับชีวิตจริงมันแอคอยู่ตอนนี้ไม่อยากรู้
時の中は一人、このディオだけだ。ザワール
กูมันดีโอของจริงเว้ย มึงอะกระจอก เข้าใจไหมกระจอก
ผมไม่พูดอีกทีหนึ่ง มันปิวไปดูเลยเหรอคลิปนี้จบแล้วนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
เฮีย เฮีย
พูดเลยปิดคลิปเลยครับ
อะ
พูดเลยปิดคลิปใส่ไมค์เลยครับ